แม่ทัพภาคที่ สาม ติดตามสถานการณ์และมอบนโยบาย ให้ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมตรวจความพร้อมกำลังพลยุทโธปกรณ์และอากาศยานเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ ที่กองพลทหารราบที่ เจ็ด อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ พลโทวรเทพบุญยะแม่ทัพภาคที่ สาม นายรัฐพลนรดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายธีรพัฒน์ คชมาศ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พร้อมผู้ว่า สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือร่วมประชุม และมอบนโยบายการรับมือสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือให้แก่กำลังพลกองทัพภาคที่ สาม หน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อบูรณาการบุคลากรเอง เครื่องมือยุทโธปกรณ์จากส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงภาคเอกชน และภาคประชาชนให้มีส่วนร่วมในการป้องกันแก้ไขปัญหาและบรรเทาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นทั้งต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน เศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อมเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการสาธารณภัยอีกทั้งเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ และทันต่อสถานการณ์พลโทวรเทพบุญยะแม่ทัพภาคที่ สาม เปิดเผยว่ากองทัพภาคที่ สาม ได้ร่วมกับทุกภาคส่วนจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ณ กองพลทหารราบที่ เจ็ด ระหว่างวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางประสานงาน อำนวยการวางแผนควบคุมและดับไฟป่าครอบคลุมพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดรวมถึงพื้นที่รอยต่อจังหวัดอีกด้วย พร้อมได้มีการตรวจความพร้อมกำลังพลยุทโธปกรณ์และอากาศยานเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดตรวจแถวกำลังพลและมอบสิ่งของพร้อมน้ำดื่ม และชมการสาธิต วิธีการดับไฟของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานดับไฟป่า